สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็มาซื้อของพี่น้องอยู่อันร้านค้าประจำหมู่บ้านเนาะ คือว่าเป็นไอ้คันเป็นบ้านเฮาก็สิเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นล่ะเนาะ ก็คนบ่หลายดอกพี่น้องคนก็ล้อมแหลมลอยแหลม ไอ้ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งล่ะ อากาศมื้อนี้หนาวพี่น้อง10องศา มีท่านผู้ชมว่าคือบ่ใส่แมสแต่ว่าซั่นก็ใส่แต่ไปซื้อของนี่ล่ะ ซื้อแล้วล่ะพี่น้อง ซื้อแล้วแล้วบ่มีคนล่ะ เอาออกได้ <laughs> โอ้ย เบิ่งสภาพไปชมบรรยากาศได้บ่นี่มื้อใดก็มาสะชมแต่บรรยากาศมื้อใดก็ถ่ายแต่แนวเก่าๆข้อยก็เลย บ่ค่อยได้อันมาถ่ายพี่น้องอันนี้ that one is a cherry tree, the real cherry tree or not? The same my cherry tree or not?
Mm.
Sometimes they
Yours looks better though, don't you think?
Yeah, my cherry tree, why they die? Don't
It's not dying, there's nothing wrong with it. It's perfect.
You sure?
Yes, the wind came and
อืม
been windy.
มาสองคนพี่น้อง บ่ไกลดอกย่างมาคราวเดียวบรรยากาศ แถวนี้ก็สิมีแต่บังกะโลพี่น้อง ออกไปหาก็เป็นบ้านชั้นเดียวบ้านไอ้สองชั้น ไปพู้นช่วงนั้นมันเป็นบังกะโลมันก็เป็นบังกะโลบังกะโลนี่คือบ้านชั้นเดียวพี่น้อง อยู่นี่เขาเอิ้นบ้านบังกะโลคันเป็นบ้านชั้นเดียว อันนี้ก็เป็นร้านอาหารพี่น้อง Music start Saturday 1 February Double up นี่ก็เป็นผับพี่น้อง อันนี้ that one is a hotel or not? Why they say in?
Can you take the dishes over there?
Yeah.
Yeah.
อืม
Oh, <sighs> no, no, don't forget it then.
อืม
No,
Win นะ บ่
it's not a winner, no.
Oh, I tell you to go number 13. Maybe you win it 13.
That's been at nearly 5 years.
You sure 100%?
I'm sure 100% what?
To win?
Oh yes, but there's not one though.
ทิ้งไปแล้วเงิน2ปอนด์ ทิ้งเงิน2ปอนด์ไปแล้ว มาพี่น้องลอตเตอรี่หม้องใดเขาขายลอตเตอรี่เดี๋ยวเขาสิมีหนัง มีร้านค้าสองหม้องพุ่นเดะหม้องนี้หม้องหนึ่ง แต่ก่อนนี่เป็นอันนี้เป็นร้านค้าหมู่บ้านพี่น้อง หลังจากมีร้านค้าร้านนี้แล้ว ร้านนี้ก็ขายบ่ค่อยดีพี่น้อง <laughs> บ่ตรงข้ามกัน แต่กี้มีอยู่ร้านเดียวก็ขายดีเนาะ อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์ นี่นะ พามันเลาะอีกแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็น ถังขยะพี่น้อง ถังขยะ หม้องนี้เป็นตู้โทรศัพท์ อันนี้ต้นบักเงียงปลาดุก <laughs> พามาเลาะ เลาะสะเลาะเสแหละ อากาศมื้อนี้หนาวเย็นเป็นตาหน่าย ขนาดอยู่ในบ้านยังหนาวเด้ ป้ายรถเมล์ พามาย่างเลาะหมู่บ้านอีกแล้วเด้พี่น้อง โอ้ย ภาพสั่นแน่ก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง ก็ถ่ายมือเดียว เอา รถหยังล่ะเนี่ย Highway Maintenance Maintenance โบสถ์พี่น้อง หมู่บ้านนี่บ่มีโบสถ์แบบหมู่บ้านที่ข้อยอยู่เด้พี่น้อง หมู่บ้าน มีโบสถ์อยู่แต่ว่าเป็นโบสถ์แบบจั่งซี้ แต่ว่าหม่องนี้บ่ได้ฝังศพ หม่องนี้เป็นโบสถ์แบบไป สารภาพบาปซื่อๆนะ ไปเพรย์ หม่องนี้ก็เป็นศาลากลางบ้าน หรือว่า Village Hall พี่น้อง Village Hall แต่ละหมู่บ้านก็สิมี Village Hall ก็เป็นไอ้ศาลากลางบ้าน หม่องประชุม หม่องอิหยังจัดงานอิหยังจั่งซี้นะ บ่สอง ถ้าเฮาได้นี่ย้านเฮาข้ามถนนบ่เป็น เราอยากไปข้ามถนนบ่เป็นพี่น้อง โอ้ย หนาว เบิ่งต้นไม้ต้นนี้ โอ้ย ใหญ่แฮง นี่พี่น้องเห็นบ้านหลังนี้บ่ สองหลังเลยนี่ สองหลังนะเนี่ย หลังนี้ บ้านสองหลัง ท้องฟ้างามบ่ เบิ่งลมวีวี ลมวีวี วีวี วอยวอย โอ้ย หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย ลมบ่เป็นหน้าหนาวเอาโลด ลมบ่แม่นยามหนาวโลด หนาวแฮง ข้อยซื้อของสองถุงน่ะ40กว่าปอนด์42ว่าซั่นว่ะ นี่บ้านแม่ใหญ่นี่พี่น้องข้อยสิพาไปเบิ่ง บ้านนี้ก็อยู่ผู้เดียวเด้นี่ เห็นอยู่บ่ อยู่ผู้เดียวผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวหลายๆบ้านได้หกๆน่ะส่วนมากจะเป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยู่เพราะว่า เขาบ่มีเหือมีแรงเฮ็ดอะนะพี่น้องอันนี้ก็บ้านผู้เฒ่าคือกัน เบิ่งรกบ่ รกจนว่า ตายก็บ่รู้เมื่อว่าซั่นซะ ตายก็บ่รู้ว่าตาย เฒ่าถิ่มซื่อๆอันนี้ก็เป็นโบสถ์พี่น้อง หม้องนี้แต่กี้เป็นโบสถ์บัดนี้เขาก็ขาย ให้คน ไปซื้อจั่งซี้นะแบบเปิดประมูลนะเอาไปออกชั่นนะพี่น้อง ไผจะเชื่อบ่เชื่อนี่พี่น้องบ้านหลังนี้ สมัยเขาอยู่เมืองไทยเขาฝันเห็นบ้านหลังนี้ล่ะ เขาฝันเห็นบ้านหลังนี้ล่ะพี่น้องเชื่อบ่ เชื่อหรือไม่เชื่อ ฝันเห็นเอาข่อยเอิ้นบัดนี้ข่อยขี่รถผ่านมาเอ้าข่อยว่า บ้านหลังนี้ตัวที่เขาเคยฝันเห็นจั่งซี้นะ แต่สมัยเขาอยู่เมืองไทย โดนแล้วแหละจนจำซะบ่ได้ โดนแรง ดอกไม้สีขาวๆน่ะงามมันเวลามันออกมัน เวลามันบานมันบานพร้อมกันงามๆ แถวนี้น้ำท่วมเด้พี่น้อง ปีว่างหันนี่ท่วม ข้อยมาอยู่8 ปีหมู่ก็น้ำท่วมหม้องนี้ล่ะ นี่บ้านหมู่เจสสิก้าหลังนี้ หลังข้างนี่ ผู้ใดเบิ่งข้อยดูๆก็สิจำทางได้อยู่เด้เนาะ <laughs> ทางถ่ายแต่ทางเก่าๆให้เบิ่ง <laughs> โอ้ย ท่านผู้ชมว่าโอ้ยก็ไปถ่ายเบิ่งใหม่แน่ถ่ายหม้องใหม่บ่ได้เด้อไปไสบ่ได้ ได้ยินข่าวว่าวันที่1เดือนหน้าพี่น้อง เขาสิให้นักเรียนไปโรงเรียนน่ะเด้ ให้ป.1กับป.6ไปก่อน ให้ป.1กับป.6ไปโรงเรียนก่อน เขาฉีดจดหมายมา นายกรัฐมนตรีบอกว่าให้ป.1กับป.6ไปโรงเรียนก่อนว่าซั่นว่า แล้วก็ป.ที่หลังก็จังออกนโยบายมาใหม่ อาจสิมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะพี่น้องถ้าเบิ่งก่อนแต่ว่ามื้อนี้ ไอ้บริษัทบางบริษัทกะ คนก็เริ่มไปทำงานแล้วมื้อนี้พี่น้อง รถก็หลายเป็นพิเศษล่ะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิ สถานการณ์มันสิเป็นแบบใดแต่ว่าตอนนี้คนตายก็ลดลงนะพี่น้องคนเสียชีวิตก็ลดลง รู้สึกว่ามื้อนี้สิ200นี่ล่ะ มื้อนี้คือมื้อวานนี่บ่ล่ะ เขาก็บ่ได้ติดตามข่าวเรื่อง ไอ้ตัวเลข มาหลายมื้อแล้วพี่น้อง เขาว่าอันย้านท่านผู้ชมเบื่อเขาก็เลย บ่ได้รายงานบ่ได้ไปติดตามข่าวว่าซั่นซะ คันบ่ได้ติดตามข่าวก็บ่ได้มาเว้าสู่ฟังหั้นนะ ช่วงนี้มันก็เป็นแต่เดิมๆนะเด็กน้อยก็เรียน อยู่บ้านเด็กน้อยก็เรียนอยู่บ้านเรียนเลยล่ะเขาก็มีเวลาพักผ่อนเขาจังซี้เนาะ เขาก็บ่ได้ไปจู้จี้เขาหลาย บ่ได้เฮ็ดวิดีโอนำหั้นนะ ข้อยก็บ่มีแนวเฮ็ดนะพี่น้อง <laughs> บ่มีแนวสิเว้าให้ฟังมันบ่ได้ไปไสมาไสหลายนะ ก็เบียร์ อันนี้ก็เป็นบริษัทอิหยังบุนี่ส่งออกวะ Transport Trading Trading เบิ่งต้นดอกไม้ต้นนั้นพี่น้อง สูงแฮงสีม่วงๆแนมหยังก็บ่เห็นละคันแดดบ่ออก บ้านผีสิง บ้านหลังนี้อัน8 ปีแล้วพี่น้องบ่มีคนอยู่ คันบ้านใดคนบ่อยู่นี่ก็สิ อันพังอะนะพี่น้องบ่มีคนรักษา <coughs> You can go first. บ้านนี้คือมีแกะ อุ้ย หมา <gasps> ได้ยินเสียงแกะ แกะแกะไม่ออก หม้องนี้ตะกี้เขาว่าสิมาเฮ็ดบ้านจัดสรรอยู่อันซอยนี่ล่ะพี่น้องหม้องนี้ คือหยังคือเงียบไปบุนี่ จักยามใดบ่ สิมาเฮ็ด ลมลม ลมมาบาดหนึ่งว่าหั่นนี่ โอ้มีหยังนั้นยังคุยกันบ่แล้วอยู่ ตายคือคุยกันดนแท้ ม่วนแมทธิวพี่น้อง นี่รถเมล์นี่เนาะตั้งแต่เขาล็อกดาวน์มานี่ ตั้งแต่เขาล็อกดาวน์มานี่พี่น้อง เขาแล่นซุมื้อซุมื้อ แล่นรถเป่าหั่นแหม แล่นรถเป่าซุมื้อซุมื้อมีคนขี่รถเด้พี่น้องหังแล่นน่ะนะ เขาก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือเฮ็ดจั่งซี้ ซุมื้อเลยเด้พี่น้องมื้อละ อันชั่วโมงอะนะแบบว่าหมู่บ้านข้อยนี่มันสิ รถเมล์มันสิผ่านทุกชั่วโมงแม่นบ่ มันก็คือขี่ซุมื้อซุมื้อเอ้ยทุกชั่วโมงว่าซั่นซะ แล่นรถเป่าจักเพิ่นสิแล่นเฮ็ดหยัง ข้อยก็งึดหลาย แต่ถ้าบ่มีคนเด้บ่มีคนขี่เด้แล่นรถเป่าจั่งซั้นล่ะ โอ้ยเนาะ government เนาะรัฐบาลก็แปลกอีหลี <laughs> ก็ว่าเอ้าคือบ่ตัดให้มันนั่น แล่นจักมื้อละ เช้าแลงก็ได้ตั่วนะเป็นหยังต้องแล่นทุกมื้อไอ้ทุกตลอดปกตินำอะนะ แบบรัฐสงสัยรัฐบาลเขาสิจ่ายเงินให้บ่จักข้อยก็บ่รู้เนาะพี่น้อง ท้องฟ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องข้อยปวดแขน เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวข้อยจะมาเว้าให้ฟังเนาะมื้อนี้ก็พามาเลาะหมู่บ้านอีกล่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ